นี่นะครับ Technology ใหม่ มาม่า ถุงร้อนไม่ต้องพึ่งน้ำร้อน
ไทยทำได้แล้ว
ใช้น้ำเปล่า
ปิดฝาเปล่านาย ปิดฝาก่อนเปล่า
แล้วเราก็จะใส่
เราก็ใส่มาม่าไปแต่ตอนนี้จะใช้น้ำร้อนมาต้มกาแฟก่อน
โอ้ เทคโนโลยีเป็นไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ถ่ายทำหน่อย
วัดครับ เฮ้ย โลกมันไปขนาดนี้แล้ว นี่คือถุงที่ใส่ ถุงความร้อน ข้างในก็จะมีมาม่าแล้วก็มี
มามี ผงเครื่องปรุง
ผัก วิธีก็คือปรุงโดยเอา ถุงร้อนใส่เข้าไปฉีกถุงพลาสติก
ใส่น้ำอุณหภูมิร้อน
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
ใส่ฝาหม้อ
จากนั้นก็
หม้อคนเตรียมมาให้ใส่ไปใส่น้ำ
แกะถุงบะหมี่ ใส่
กดสแกน QR code อ่ะมันขึ้นเลยนะในจุดสุดท้ายอ่ะ
ควันขึ้นจุดๆๆๆขึ้นมาแล้ว เปิดมา ชัว ถึงไอ นี่นะครับเราก็จะเอาน้ำร้อนไปชงกาแฟก่อน เราก็จะได้กาแฟกินด้วย
แล้วก็เติมน้ำไปใหม่
แล้วเดี๋ยวก็เติมน้ำไปใหม่เราก็จะได้น้ำ ในการทำมาม่า
ฝาใส่เครื่องปรุงไป
เติม มาม่าลงไปครับตอนนี้
ใส่น้ำ
ใส่ซอสใส่เครื่องปรุงลงไป
เห็ดอันนั้นเห็ดหูหนูคือผัก
ปิดฝาลงไป
รอ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นี่นะครับเราก็จะได้มาแล้วมาม่า